และคนแรก ที่เข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้าย มิสแกรนด์สกลนคร 2025 ได้แก่ MGSKT 11 ยู ยินดีกับน้องยูด้วยนะครับ นี่คือ top 5 คนแรก ของจังหวัดสกลนคร และต่อกันเลยครับ กับ top 5 คนแรกของจังหวัดสตูล ได้แก่หมายเลข MGSKT 08 ไอซ์ ยินดีกับน้องไอซ์ด้วยครับ นี่คือ5คนสุดท้ายของจังหวัดสตูลนะครับเป็นคนแรก และเรากลับมาที่สกลนครกันบ้าง คนที่2ได้แก่ MGSKT 03ม้วนฟิล์ม ยินดีกับม้วนฟิล์มด้วยนะครับ นี่คือผู้เข้ารอบ5คนสุดท้าย คนที่2ของจังหวัดสกลนคร และมาที่สตูลคนที่2กันบ้าง ได้แก่ MGSKT 14 เบญ เบญจวรรณครับ นี่คือผู้เข้ารอบคนที่2ของจังหวัดสตูลนะครับ และต่อกันเลย กับคนที่3ของจังหวัดสกลนคร ได้แก่ MG SKT 06 ใบพลู ยินดีกับใบพลูด้วยครับ และต่อกันเลยนะครับกับคนที่3ของจังหวัดสตูล ได้แก่ MG SKT 04 หมิวครับ ยินดีกับน้องหมิวด้วยนะครับ และต่อกันด้วยผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายเป็นคนที่4ของจังหวัดสกลนคร ได้แก่หมายเลข MGSKT 104มาที่จังหวัดสตูลนะครับ ได้แก MG SKT 16 เมล และแน่นอนนะครับว่าด้านหลัง ใครจะไปอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ กับ top 5 คนสุดท้ายของจังหวัดสกลนคร ได้แก่ MG SKT 02 ออยกัน และแน่นอนนะครับว่า top 5 คนสุดท้ายของสตูลได้แก่แหม่มซ่า MG SKT 109 ครับ และแน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้ทาง PD ของเรานะครับทั้ง 2 จังหวัดอยากจะทดสอบ B ตัวที่ 3 กับ Brain ของน้องๆ top 5 ของทั้ง 2 จังหวัดอีกหนึ่งรอบกับจังหวัดสกลนครและสตูล 2025 ในการตอบคำถามของแต่ละจังหวัด โดยแต่ละคำถามครับคำถามจะไม่เหมือนกัน โดยจะเริ่มกันที่จังหวัดแรกกันก่อนกับจังหวัดสกลนคร โดยน้องๆมีเวลาในการตอบคำถามคนละ 45 วินาที โดยพี่กันจะอ่านคำถาม 2 ครั้งด้วยกัน และตอนนี้ ขอเชิญน้องทั้ง 10 คนด้านหลังด้วยครับ และขอเสียงปรบมือกับ top 5 ของทั้งสองจังหวัดด้วยมิสแกรนด์สกลนครสตูล 2025 ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครเชียร์หมายเลขไหนนะครับคุณสามารถพิมพ์หมายเลขเข้ามาได้เลย ช่วงนี้คือการตอบคำถามของ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์สกลนครสตูล 2025 ครับ ทั้ง 10 คนขา ยืนห่างกันนิดนึงครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าจังหวัดไหนคือสกลและจังหวัดไหนคือสตูลครับ เราจะเริ่มกันที่จังหวัดสกลนครกันก่อน และคำถามของสกลนคร คือ ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้ากองใหญ่ แล้วคุณเจอปัญหา รูมเมทและเพื่อนๆไม่ชอบคุณ คุณจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้ากองใหญ่ คุณได้เจอปัญหา รูมเมทและเพื่อนๆไม่ชอบคุณ คุณจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร 45 วินาที ขอเชิญคนแรกเลยครับ MG SKT 11 U น้องยูมีเวลา 45 วินาทีนะครับ ถ้าครบตามกำหนดเวลาไมค์จะตัดลงทันที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะยูรู้สึกว่ายูไม่ค่อยจะมีปัญหากับใครนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาอยากจะให้ทุกคนนะคะ พูดหันหน้าคุยกันค่ะ เพราะว่าเราอ่ะสามารถนะคะที่จะไม่มีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับรูมเมทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องยูด้วยนะครับ มีเวลา 45 วินาทีนะครับ สามารถใช้เวลาได้เต็มที่เลย และขอเชิญคนต่อไปครับ MGHKT 03 ม้วนฟิล์มครับ 45 วินาทีเช่นเดียวกัน ถ้าม้วนฟิล์มพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะ ถ้าฟิล์มมีปัญหากับ roommate นะคะ อย่างแรกค่ะ ฟิล์มจะปรับปรุงตัวเองค่ะ แล้วถาม roommate ไปเลยค่ะว่า สามารถปรับคุยกันเรื่องนี้ได้ไหมทำไมเราถึงทะเลาะกัน แต่ถ้าเป็นการที่อคติส่วนตัวฟิล์มก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะฟิล์มมาเพื่อเอามง ไม่ได้มาเพื่อทะเลาะกับเพื่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณม้วนฟิล์มนะครับ และคนต่อไป MGSKT 06 ใบพลู มีเวลา 45 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใบพลูพร้อมแล้ว เชิญครับ
การมีปัญหากันเกี่ยวกับเพื่อนร่วมห้องนะคะ หรือว่าคนในทีมเนี่ยใบพลูมองว่า การที่เราเนี่ยลองกลับมาทบทวนตัวเองก่อนว่า สิ่งสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า การที่เราได้ทำการกระทำอะไรไป เราควรได้ต้องย้อนกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง ย้อนกลับมาดูแล เราควรมองกลับมาเล็งเห็นตัวเองนะคะ ว่าเรามีปัญหาอะไรและควรกลับมาแก้ไขค่ะ แต่ถ้าเหรียญมีสองด้านฉันใด ความคิดเห็นของคนเราแตกต่างกันฉันนั้นค่ะใบพลูเชื่อว่าทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใบพลูครับ และคนต่อไปขอเชิญ MGSKT 104ถ้าน้องโฟพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะสำหรับโฟนะคะ ไม่ว่าเพื่อนของเรานะคะจะเป็นยังไง โฟขอไม่ตอบโต้แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์กลับค่ะ โฟขอโฟกัสที่หน้าที่และการทำงานของวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องโฟครับ และคนสุดท้ายของจังหวัดสกลนคร MGHKT 02 ออยกัน 45 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าออยกันพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะเราก็ต้องมองก่อนนะคะว่าปัญหานั้นนะคะเกิดจากอะไร ถ้าเกิดสมมติว่าเรานิสัยไม่ดีจริง ๆ แล้วเพื่อนไม่ชอบเราเราก็ต้องปรับปรุงตัว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเหตุผลนั้นคือการที่เราตั้งใจทำงาน เราตั้งใจสู้แคมเปญเราทำตามระเบียบเราตรงต่อเวลา แล้วเพื่อนไม่ชอบเราอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเพื่อนเองค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ เราไม่สามารถ change ความรู้สึกคนได้ แต่สิ่งที่ออยจะทำได้ก็คือออยจะทำหน้าที่มิสแกรนด์สกลนครปี 2025 ให้เต็มที่ค่ะ We cannot change people mind, but we can change our Mindset. Thank you.
และนี่คือหมายเชิญครับออยกา MGSKT 02 ครับ และตอนนี้ครับ จังหวัดสกลนครได้ตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้ง 5 คนของสกลนครด้วย เดี๋ยวน้องๆลงไปพักด้านล่างเวทีกันก่อนนะครับ ขอเชิญเลยครับ เรามาที่จังหวัดสตูลกันบ้าง ทั้ง 5 คนขา พี่กันจะอ่านคำถาม 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ตั้งใจ ฟังคำถามให้ดี และคำถามของทั้ง 5 คน คือ ถ้าคุณ ได้มีโอกาสสวมมงกุฎ ตัวแทนประเทศไทย และเกิดกระแสดราม่าในโซเชียล ว่าคุณสวยไม่สมมง คุณจะตอบคำถามกับสื่อมวลชนว่าอย่างไร อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณ ได้มีโอกาสสวมมงกุฎ ตัวแทนประเทศไทย และเกิดกระแสดราม่าในโซเชียล ว่าคุณ สวยไม่สมมง คุณจะตอบคำถามกับสื่อมวลชนอย่างไร 45 วินาทีเช่นเดียวกัน และขอเชิญคนแรกเลยครับ MGSKT 08 Ice ครับ และถ้าน้องไอซ์พร้อมแล้ว เชิญครับ
มาตรฐานความสวยของคนเราไม่เหมือนกันค่ะ เราอย่าให้คนอื่นมาด้อยค่า ความสวยของเรานะคะ ความสวยไม่ได้มีอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้มีที่แค่รูปร่างหน้าตา อยู่ที่ความคิดความสามารถแล้วก็บุคลิกภาพด้วยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีกระแสมาเราต้องย้อนกลับมาดูว่า ข้อบกพร่องของเรานั้นคืออะไรค่ะ แล้วถ้าสมมติบอกว่าคนไม่สวย คุณไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ แล้วได้ถ้าเกิดว่าเราได้อยู่บนเวทีนี้ค่ะ เรามี contact มากมายอะค่ะ ถ้าเรามีบอสที่ใจดีน่ารัก เรามีบริษัทที่สามารถผลิตเครื่องสำอาง เราสามารถเอาจุดด้อยนั้นไปพัฒนาทำเครื่องสำอางขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราสวยขึ้นกว่าเดิมได้ เพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าความสวยไม่ได้ มันสามารถพัฒนาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะครับ และหมายเลขต่อไปขอเชิญ MGSKT 14 เบญจวรรณครับ มีเวลา 45 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ บริหารจัดการเวลาให้ดี ถ้าน้องเบญพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะเบนต้องบอกเลยนะคะว่าร้อยคนร้อยความคิดเราห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ แต่เบนอยากบอกทุกคนว่าเรามีความสวยในแบบของตัวเอง แค่เรามั่นใจค่ะ ความสวยนั้นมันก็จะชายออกมา ทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองค่ะ แล้วเบนอยากจะทิ้งท้ายประโยคที่ว่าเขาบอกว่ามงกุฎคนที่ใส่ต้องพร้อมจะรับน้ำหนัก วันนี้แหละค่ะเจ้าหนุ่ยพร้อมจะรับน้ำหนักกันแล้วค่ะ
และขอบคุณน้องเบนด้วยนะครับ และหมายเลขต่อไปขอเชิญ MGSKT 04 หมิวครับ
หนูจะบอกว่าถ้าหนูได้สวมมงแล้วก็จะไม่มีดราม่าแน่นอนค่ะ เพราะถ้าหนูได้สวมมงก็แปลว่าหนูสมมงค่ะ และถ้าเป็นดราม่าหนูก็อยากให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะ เพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะ และหนูอยากให้พี่ๆแม่ๆดูแกรนกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมิวส์ครับ และหมายเลขต่อไปนะครับ MGSKT 16 เมลครับ
ค่ะ ความสวยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่หน้าตาอย่างเดียวค่ะ ทุกคนเราทุกคนนะคะมีความสวยในแบบของตัวเอง มันก็อยู่ที่ว่าใครจะมองว่าเราสวยหรือว่าไม่สวยค่ะ แต่ความสวยจริงๆนะคะ ก็อยู่ที่จิตใจค่ะ บางคนพูดสวย บางคนฉลาดก็ดูสวยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีดราม่าว่าสวยไม่สมมงก็ยังศัลยกรรมได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจิตใจไม่สวยก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับน้องเมลด้วยนะครับ และคนสุดท้ายขอเชิญ MGSKT 09 แหม่มซ่า น้องไอซ์ขาพักด้านล่างเวทีได้เลยนะครับ และถ้าแหม่มซ่าพร้อมแล้ว 45 วินาที เชิญครับ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าแหม่มซ่ามงนะคะ ก็จะมีดราม่าว่าสวยไม่สมมงบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าคำตอบนี้คำถามนี้เคยมีตั้งแต่เราลงประกวดแล้วค่ะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเป็นมิสแกรนด์ได้ แต่วันนี้แหม่มพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าแหม่มจะอยู่ในตำแหน่งไหน วันนี้เรามีทั้งโรงงานผลิตสินค้าที่แบบเพื่อความสวยงาม และมีสปอนเซอร์เป็นคลินิกความสวยความงามนะคะ และวันนี้แหม่มซ่าก็จะพิสูจน์ว่าเราสามารถสวยสมมงได้ ถ้าเรามีความมั่นใจ และมีสปอนเซอร์เป็นความสวยความงามขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของน้องๆทั้ง 5 คนของทั้งสองจังหวัดครับ กับ Miss Grand สกลนครสตูล 2025